สวัสดีครับ พบกับช่องกะแด๋ม ออนทัวร์ครับ วันนี้จะไป ไถที่หยอดข้าวโพด หลังจากที่สูบน้ำใส่ ดินมาแล้วได้สามวัน วันนี้วันที่สี่ ก็พอดีพอจะหยอดสักหน่อยฝนตกลงมา ก็เลยต้องหยุด เอาไว้ก่อน แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าแปหยอดนี่ก็ปกติก็จะต้องใช้ คาด ติดกับผาน ซึ่ง จะทำให้เรียบ แต่ถ้า สั่งซื้อ ที่ร้าน ที่เคยโทรไปถามก็ตกประมาณ หกพัน กว่าบาท ก็เลยตัดสินใจ เอาคาด ที่ติดกับ รถไถเดินตาม เอามาแปลงใส่เอา โดย ลงทุนหน่อยไปซื้อ อ่า ไปซื้อตัวนี้มา ตัวที่ติดตูดกับรถ ไถเดินตาม เนี่ย ติดกับรถไถเดินตาม ก็ตัด ตัดออกมาอันนึง ตัดออกมาอันนึง อันนี้ก็ไปซื้อมาในราคาของเก่า สี่สิบ บาท ก็เอามาตัด เอามาตัดใส่อันนี้ นี่ นี่ ตัดออกมา ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อเหล็กมา นี่ก็ร้านของเก่าเหมือนกัน เอามาต่อ เอาไปให้ช่างเจาะน็อต ตอนแรกช่างเจาะตัวเดียว ปรากฏว่ากลัวไม่แน่นก็เลยไปเจาะอีกตัวนึง เพื่อหนีบเข้าไว้ ก็แน่นขึ้น แล้วนี่ก็เป็นเอาสลักของ ผานรถไถเดินตามธรรมดาแล้วเนี่ย เอามาใส่ ส่วน อันนี้ก็ใช้เชือก ใช้เชือก ใช้เชือกล้างเอาสองเส้น เนี่ย อันนี้ก็ทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ใช่ ไม่ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมาย ก็สามารถที่จะ เอาไปทดลองแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เลย สำหรับใครที่ ไม่มีเงินทุนหรือว่าต้องการที่จะประหยัดก็ ใช้แปลงแบบนี้ได้เลย ก็ใช้ได้เหมือนกับ คาดที่ติดในราคา หกพัน กว่าบาท เหมือนกัน อันนี้ทดลองมาแล้วเนี่ย เวลาเวลามัดก็ชิดๆหน่อย เขาก็จะ กวาดมุม อันนี้ก็จะเลย อันนี้เราก็ตั้งที่ลูกล้อ เนี่ย จะเลยลูกล้อไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ไป หน่อยเดียว ประมาณคืบหน่อยๆ ก็ถือว่าพอดีกวาดเอารอยที่ประกบพอดีก็ได้หมดทุกรอย อันนี้เสริมอีกอย่างหนึ่ง ลูกคาด ถ้าเกิดอยากได้ยาวกว่านี้ก็ ซื้อเหล็กเอามาต่อเอา หรือ ถ้าอยากได้แบบกลมๆลูกคาดแบบกลมก็ซื้อเหล็กกลมแล้วก็เอามาต่อเอา ถ้ายาวกว่านี้สักหน่อยจะสวย อันนี้มันเป็นคาดที่ ใช้มาบ้างแล้วทำให้ลูกเนี่ยสั้นปกติเขาจะยาว ยาวเยอะยาวประมาณอย่างนี้เลย อันนี้ มันสึกลงไปเยอะแล้ว แล้วก็ เป็นของเก่าที่เขาให้มา ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำต่อ เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปร้านของเก่า ก็คงต้องไปซื้อเหล็ก ยังต้องไปดูก่อนว่ามีเหล็กแบนหรือเหล็กกลม ถ้ามีเหล็กแบนแบบนี้ก็คงจะต้อง ซื้อเหล็กแบนแล้วก็เอามาต่อปลายเอา เพราะว่าอันนี้เริ่มบางแล้ว แล้วก็อันนี้จะคมมาก แหลมเจี้ยเลย สำหรับใครที่ ต้องการประหยัด ทั้งเงิน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หากินก็ หาเงินก็ฝืดฝืดเคืองหน่อย ก็สำหรับอันนี้ก็ประหยัดได้เยอะเลย ซึ่งเหล็กแต่ละชิ้นก็ซื้อจากร้านของเก่าทั้งนั้นเลย ฝากเอาไว้ให้ทุกคน สามารถที่จะทำตามอย่างได้ ใช้งบที่น้อย อันนี้ค่าแรงช่าง หมดไปร้อยกว่าบาท ค่าออกแปดสิบบาท ค่าเหล็กสี่สิบบาท เจาะรูด้วย แล้วก็น็อตสองตัว ก็หมดไปร้อยแปดสิบกว่าบาท ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่สำหรับ คาด แล้วก็คาดได้สวยพอใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ